สวัสดีครับ สังคมประกอบด้วยกลุ่มคนที่มีช่วงอายุอย่างหลากหลาย ทั้งหญิงและชายต่างเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน ความเปลี่ยนแปลงแห่งวันเวลาที่ไม่สามารถหยุดได้นั่นก็คือ อายุ เมื่อสังคมมีอัตราการเกิดที่ลดลง ประกอบกับเทคโนโลยีที่ยังคงความก้าวหน้าโดยเฉพาะด้านการแพทย์ทำให้คนมีอายุยืนยาวมากขึ้น จึงไม่แปลกเลยว่า ผู้คนรอบข้างจำนวนไม่น้อย ก็หย่อนคล้อยก้าวสู่วัยชรา การเปลี่ยนแปลงก็มาพร้อมกับคำว่า สังคมสูงวัย ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงวัยคิดเป็นร้อยละสิบหกของจำนวนประชากรทั้งหมด และจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาระที่เพิ่มขึ้นของวัยทำงานในการดูแลผู้สูงวัย หากเมื่อใดความเหนื่อยล้าพาให้ขาดสติตระหนักคิด ทำให้ช่วงหนึ่งของชีวิตคิดว่าเป็นภาระ ทางสำคัญอีกประการหนึ่ง คือปรับวิธีคิดให้เข้าถึงใจซึ่งกันและกัน เปลี่ยนวยาคติในสังคม เป็นวยานุเคราะห์ ที่จะคอยปกห่มนำมาซึ่งเกื้อกูล ด้วยสี่เตรียม สามรู้ สู่สังคมสูงวัย หนึ่ง เตรียมตัวไว้อย่างเข้าใจ สังคมสูงวัยมาแล้ว สอง เตรียมกองทุนหนุนไว้ดูแล สาม เตรียมระบบบริการให้แก่ผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ สี่ เตรียมใจรับปรับสภาพสู่สังคมสูงวัย และสามรู้ประกอบด้วย รู้จักรับผิดชอบผู้สูงวัย รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา และรู้จักกิจกรรมคลายเหงาเพื่อสร้างกำลังใจ สังคมสูงวัยจะน่าอยู่ หากเรามีความพร้อมที่จะดูแล ไม่ทอดทิ้งให้เป็นภาระใครคนใดคนหนึ่ง พึ่งพิงซึ่งกันและกัน วยานุเคราะห์จึงน่าจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุดกับนิยามของสังคมไทย สังคมแห่งการช่วยเหลือแบ่งปัน สังคมที่มอบรอยยิ้มแทนใจกันอยู่เสมอ นี่แหละครับ สังคมสูงวัย ไร้วยาคติ สวัสดีครับ